มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชม แปด ตัวเอกร้ายในละครพีเรียด นางเอกพลิกรับบทร้ายได้แซ่บและปัง น่าจดจำที่สุด บางคนจนลืมไปว่าเคยเป็นนางเอกสายหวานมาก่อน การเป็นนักแสดงมืออาชีพต้องสามารถเข้าถึงได้ทุกบทบาท เมื่อเป็นนางเอกผู้แสนดีแล้ว ลองมารับบทเป็นตัวเอกร้ายๆ บทหนักๆแซ่บๆกันดูบ้าง หลายๆคนแสดงได้เป็นที่น่าจดจำและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จะมีใครบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ แปด อีแพง รับบทโดย นุ่นศิรพันธ์ นุ่นศิรพันธ์ จากบทบาทของอีแพง ในละครผีดราม่าเข้มข้นเรื่อง บ่วงคงต้องยกนิ้วให้กับพลังและฝีไม้ลายมือที่เห็นได้อย่างชัดเจนเต็มตาเต็มความสามารถของเธอในการเป็นผีที่มีแรงอาฆาตอยู่เยอะ อีแพง ตัวละครที่มี character ร้ายสุดขั้วแย่งสามีชาวบ้านทำให้นุ่นโด่งดังเป็นพลุแตก อีกทั้งในเวลานั้นหลายคนก็ยกนิ้วให้เธอในเรื่องการแสดง เพราะเธอสามารถเข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดี กระแสความแรงของเธอนั้นพุ่งกระฉูดจนนุ่นเคยเผยว่ามีคนฝากมาบอกเหมือนกันว่าจะเอาทุเรียนมาปา แต่นุ่นก็ว่าเป็นการแซวเล่นมากกว่า เจ็ด แสนเสน่ห์จากละครเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ รับบทโดยนุ่นวรนุช แสนเสน่ห์ลูกสาวคนโตของหลวงโอสถกับบัว แต่ความจริงแล้วพ่อแท้ๆของเธอคือจอมโจรผู้โหดเหี้ยม เสือแมนแสนเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่สวยมากและเจ้าเสน่ห์สมกับชื่อของเธอ แต่เธอกลับมีจิตใจโหดเหี้ยมเหมือนเสือแมนพ่อแท้ๆนั่นเอง แสนเสน่ห์ร้ายกาจมาก ร้ายไม่แผ่ว จนสุดท้ายต้องกลายเป็นเปรต นุ่นวรนุชแสดงได้ดีมาก เป็นบทที่เหมาะสมกับเธอที่สุด บทบาทนี้ถ้าไม่ใช่นุ่นวรนุชแอดมินก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า นักแสดงคนไหนจะมารับบทนี้แทนเธอได้ เพราะนุ่นมีหน้าตาสวยหวาน สายตาน้ำเสียงในการพูด ทำให้เชื่อว่าเธอคือแสนเสน่ห์จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษของการด่าพ่อแม่ ทำร้ายบุพการี เมื่อตายไปแล้วก็ต้องตกนรก กลายเป็นผีเปรต อย่างเช่นแสนเสน่ห์นั่นเอง หก คุณสน จากละครเรื่องอาญารักษ์ แสดงโดยนกจริยา ถ้าพูดถึงความร้ายกาจของตัวละครและการเข้าถึงบทบาทนั้นต้องมีคุณสนอยู่แน่นอน เพราะความร้ายกาจของเธอนั้นมันช่างน่ากลัว ส่งออกมานอกจอ ยิ่งตอนที่ฆ่าช้อยบ่าวคนสนิทที่ซื่อสัตย์ต่อคุณสนมาโดยตลอด สามสิบ ปีนั้น ความโหดเหี้ยมกับใบหน้านิ่งๆ คือที่สุดจริงๆ ห้า เจ้านางอนัญญทิพย์ จากละครเรื่องเพลิงพระนาง แสดงโดยอั้มพัชราภา เจ้านางอนัญญทิพย์เป็นธิดาเจ้าหลวงปิตุลา แต่มีแม่เป็นแม่ค้านั่งตลาด เมื่อเจ้าหลวงปิตุลาถูกชิงบัลลังก์ก็ถูกถอดยศลงมาเป็นเพียงเจ้านางเล็กๆ ครั้นรักกับเจ้าเมืองคุ้มก็ถูกกีดกัน ทำให้สะสมความริษยาอาฆาตแค้น หวังจะได้อำนาจกลับคืนมา เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม เจ้าคิดเจ้าแค้น และไม่ยอมคน จนส่งต่อความร้ายกาจไปถึงลูกสาวคนโต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งละคร masterpiece ของอั้มพัชราภาก็ว่าได้ สี่ แม่หญิงการะเกดจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสแสดงโดยเบลล่ารานี แม่หญิงการะเกดตัวจริงที่แสดงโดยเบลล่ารานี เป็นแม่หญิงที่เอาแต่ใจ ร้ายแบบแสดงออกมาตรงๆเลยว่าร้าย ตบตีบ่าวไพร่ เป็นฉากความร้ายกาจของเธอที่หลายคนจำได้ติดตา ขี้เกียจ ไม่เอาการเอางาน ที่แต่แต่งหน้าแต่งตัวไปวันๆ จะเห็นเธอแสดงอารมณ์แรงๆ อาละวาด โกรธโมโห ใช้ความรุนแรงจนคนในเรือน รวมไปถึงบ่าวไพร่ ก็ต้องเบื่อระอาในพฤติกรรมจนพี่หมื่นเองต้องผลัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมตกลงแต่งงานกับเธอสักที เบลล่ารานีเล่นได้สมบทบาท ยิ่งการแต่งหน้าและการแสดงออกทางสายตานั้น เธอยืนหนึ่งตัวร้ายแห่งอยุธยาเลยก็ว่าได้ สาม ซองปีบ จากละครเรื่องกลิ่นกาสลอง แสดงโดย ญาญ่าอุรัสยา ญาญ่าทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟกับความร้ายกาจของซองปีบ ซึ่งความร้ายกาจของซองปีบนั้นนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ด่ากราดคนแปลกหน้า ทุบตีพี่สาวอย่างกาสลอง แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆ หรือละอ่อนตัวเล็กที่คอยช่วยเหลือกาสลองอย่างบัวเกียง ซองปีบก็ยังไม่เว้น บอกเลยว่าแต่ละฉากความร้ายกาจเอาแต่ใจ อารมณ์รุนแรง ขี้เหวี่ยงขี้วินของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ญาญ่าแสดงออกมาได้ยอดเยี่ยม พลิกบทบาทและประสบความสำเร็จสุดๆ สอง แก้ว จากละครเรื่องบ่วงสบาย แสดงโดยทับทิมอัญรินทร์ แก้ว จากละครเรื่องบ่วงสบายที่นำแสดงโดยทับทิมอัญรินทร์ แสดงดีจนทำให้ทับทิมได้รับรางวัล Asian Television Award ครั้งที่ ยี่สิบหก ทับทิมเล่นบทหนักได้ชนิดถึงใจแฟนละคร เรื่องนี้ทับทิมเล่นเป็นลูกชังอีกครั้ง ตามแก้แค้นทุกคนที่คิดว่าทำให้แม่และตนเองต้องตกต่ำ กลายเป็นทาสที่ต่ำต้อย จนตอนหลังได้ขึ้นไปอยู่บนเรือน แต่ด้วยความอิจฉาริษยา จึงทำให้แก้วต้องตายอย่างอนาถ เรื่องนี้ทับทิมแซ่บเกินเบอร์ บทหนักแค่ไหนเธอก็เอาอยู่ หนึ่ง สาลี่ จากละครเรื่อง นางทาส แสดงโดย ยุ้ยจิรนันท์ สาลี่จากละครเรื่องนางทาสที่แสดงโดยยุ้ยจิรนันท์ เรื่องนี้คือการพลิกบทบาทของนางเอกหน้าหวานอย่างยุ้ยมารับบทร้าย เมื่อแฟนละครทราบว่าเธอรับบทนี้ก็เป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียว การแสดงของยุ้ยจิรนันท์เข้าถึงบทบาทเกินที่แฟนละครจะคาดคิด กระแสปังมากจนได้รับรางวัลทั้งในประเทศและนอกประเทศ ได้รับรางวัลระดับเอเชีย สาขา Best Drama Performance จาก Asian Television Award ปี สองพันแปด เดินสายกวาดรางวัลจากบทสาลี่เลยก็ว่าได้ นางเอกหลายๆคนเมื่อพลิกบทมาเล่นร้ายแล้ว พวกเธอก็ทำได้ดีทำได้ปังมาก สมกับที่เป็นนักแสดงมืออาชีพ ซึ่งการพลิกบทบาทมาเล่นร้ายหนักแบบนี้ ต้องใช้ความทุ่มเทเป็นอย่างมาก แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่านางเอกคนไหนที่รับบทร้ายได้แซ่บและปัง น่าจดจำที่สุดในความคิดของคุณ สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันมาได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ